สองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลใส่บาตรนะครับในวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนะครับนี่ เด้อมานั่งก่อนมานี่มาใครไม่นั่งนี่ปรับห้าร้อยเด้อ นั่นนะครับ เด้อ ใครไม่ยิ้มให้กล้องนี่ปรับคนละห้าร้อยเด้อนี่เด้อ หันหน้ามามองกล้องหน่อยเด้อใครมาใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อชื่ออะไรล่ะครับเนี่ย น้องสก๊อตกี่ขวบแล้วเนี่ย หนึ่งปีสิบเดือนนะครับเนี่ยใครไม่หันหน้ามานี่ปรับห้าร้อยเด้อนี่เด้อ
น้องไม่หมอน
<laughs> นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย เอ้า น้องไม่มอนนี่บ่เนี่ย นะครับนี่น้องไม่มอนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพเด้อญาติโยมมาใส่บาตรใครมาใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ใครไม่หันมามองกล้องนี่ปรับคนละสองพันเด้อ หันหน้ามายิ้มให้กล้องหน่อยเด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับใครมาใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อใครมาใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงใครไม่หันหน้ามานี่ปรับคนละสองพันเด้อ ใครไม่ยิ้มก็ปรับสองพัน นะขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อใครไม่ยิ้มเดี๋ยวปรับคนละห้าร้อยเด้อ ในฐานะทำให้ภาพไม่สวย ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ญาติโยมมาทำบุญใส่บาตรขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อสายยาวเลยนะครับนี่แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านกบอนะครับตั้งใจไว้แต่ตีสามนู่นนะครับว่าจะมาทำบุญนะครับนี่ <laughs> หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อใครไม่หันหน้ามานี่ปรับคนละห้าร้อย ยิ้ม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  ปรับอยู่เรื่อยเลยนะครับ หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อนี่เด้อนี่นะครับญาติโยมแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบอนะครับตั้งใจจะมาใส่บาตรตั้งแต่ตีสามนู่นนะครับ หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อใครไม่หันมานี่ปรับห้าร้อย ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา ผู้ใหญ่บ้านนะครับนี่ไม่รับจ้างถ่ายภาพให้ใครเด้อ นะครับถ่ายแต่ตัวเองนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเอ้ากลับมาเมื่อใดนี่คุณหมอ กลับมาเมื่อคืนนี้นะครับนี่ ไม่รู้จะทันพระเดชพระคุณหลวงตาหรือเปล่า เด้อหันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อแต่ว่าสายยาวเหลือเกินนะครับ ขออนุญาตหยุดลัดตัดตอนนะครับไปถ่ายพระเดชพระคุณหลวงตาก่อนเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อใครมาทำบุญวันนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ใครมาใส่